สุขความเจริญ จงมีแด่ ท่านผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมทั้งหลาย ธรรมะประกอบการปฏิบัติประจำวันนี้ ก็เป็นธรรมะที่สืบต่อมาจากคราวที่แล้ว ซึ่งกล่าวถึงสัจธรรมทั้งสามประการ สมมุติสัจจะความจริงโดยสมมุติ ปรมัตถสัจจะความเป็นจริงโดยที่เป็นจริงแท้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีก อริยสัจจะความจริงอันประเสริฐ คือความจริงที่ ทำให้บุคคลผู้เข้าไปรู้ความจริงนั้นพ้นจากกองทุกข์ ทั้งปวงได้ ซึ่งกล่าวแล้วตามลำดับ ในอริยสัจจะ ได้กล่าวค้างไว้ ถึงเรื่องของการทำที่สุดทุกข์ ซึ่งได้แก่การที่เรามาประพฤติปฏิบัติตามธรรมนั่นเอง เพราะธรรมะก็คือสิ่งที่เป็นเหตุ เป็นผล สมดุลกัน ไม่มีใครสร้างขึ้นเป็นไปเองโดยเหตุนั้น เหมือนกับว่า เมื่อเรานั่งนานๆมันก็เกิดความปวดความเมื่อยของมันขึ้นมาเองความปวดความเมื่อยเขาก็เรียกว่าทุกขเวทนา ไม่ใช่ใครมาสร้างให้ เกิดด้วยอำนาจ ของเหตุ เหตุแห่งทุกข์ก็คือตัวตัณหา ถ้าดับตัวตัณหาคือความทะยานอยากซะได้ ทุกข์ก็ดับไปหมดไม่เหลือท่านก็เรียกว่านิโรธ ถ้าดับได้อย่างเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทะคือขาดไปไม่กลับมาเกิดอีก ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าดับชั่วคราว เป็นการดับเฉพาะหน้า เช่นเรารู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา รู้เท่าทัน ไม่เกิดความโลภไม่เกิดความโกรธไม่เกิดความหลง ไม่เกิดความทะยานอยากในรูปต่างๆในเสียงต่างๆในกลิ่นต่างๆในรสต่างๆและในทางสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงต่างๆตลอดจนเรื่องราวต่างๆที่เกิดทางใจ เราไม่ไปทะยานอยากเข้าไปยึดในอารมณ์เหล่านั้น ก็ชื่อว่าดับทุกข์ได้ชั่วคราวเป็นขณะขณะไป ผู้ที่เจริญสติ มีสติรู้เท่าทัน ซึ่งองคุณของสติที่กล่าวแล้วว่า มีความเพียรเพ่งอารมณ์ที่มากระทบเฉพาะหน้า มีความรู้ทั่วในอารมณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มีความเท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็นสีต่างๆเสียงต่างๆกลิ่นต่างๆรสต่างๆกระทบทางลิ้น หรือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบทางกาย หรือเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นทางใจ เราก็สักแต่ว่าอาศัยรู้เท่านั้น เมื่อเข้าไปรู้แล้ว ก็ปล่อยวางไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับไปเมื่อเกิดขึ้น ไม่มีดำรงอยู่ได้เลย หลักความจริงของชีวิต ที่มีอยู่ในโลก ทุกๆอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีดำรงคงที่อยู่ได้การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าเรียกตามภาษาว่าอนิจจังอนิจจา สังขาราทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ย่อมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ไม่อยู่กับที่ได้ สภาพอนิจจังย่อมมีอยู่ทั่วไป เมื่อแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานั้น ก็อยู่ในสภาพที่ว่าทนไม่ได้ ทำไมจึงทนไม่ได้ก็เพราะของมันต้องเปลี่ยนตลอด จึงทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ เมื่อทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ก็เรียกว่าทุกขังทนอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ทนได้ยาก คือก็เกิดเองตามเหตุ ไม่ใช่ใครสร้างให้เกิดไม่ใช่พระเจ้ามาทำให้เกิดไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำให้เกิดหรือไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้ทำให้เกิด เป็นสภาพที่เป็นไปเองตามเหตุที่เกิดตามปัจจัยคือเครื่องปรุงแต่งที่ปรากฏอยู่ สภาพธรรมดาทั้งหลายที่เป็นไปเองตามเหตุตามปัจจัย ดังที่กล่าว ไม่มีใครบังคับบัญชาไม่เป็นของใคร จึงกล่าวว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่สภาพที่จะต้องเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันอยู่อย่างนั้น เมื่อเป็นอนัตตาสภาพที่เป็นไปเองตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่ใครๆจะให้เป็นไปตามความปรารถนาได้ เราทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรม มาเจริญสติ มีความมีความรู้เท่าทันในอารมณ์ปรากฏอยู่ ก็ต้องตั้งใจเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็น ในความจริงเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องคิดเอาเอง เพราะว่าการคิดอาจผิดได้ แต่ต้องใช้การพิจารณา การพิจารณารู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบทางทวารทั้งหลายมีตาเป็นต้น ย่อมสามารถยับยั้ง บรรดาเรากิเลสร้าย ทั้งราคะความกำหนัดยินดี ทั้งโทสะความ ที่มีจิตร้ายกาจ คือความโกรธ ทั้งโมหะคือความหลง ทำให้ไม่รู้สภาพความเป็นจริงแท้ๆเมื่อมีสติรู้เท่าทันพิจารณาความจริงครั้งหนึ่ง ก็สามารถเข้าไปตัดความไม่รู้ทั้งหลาย ออกไปจากสันดานเป็นการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดอยู่เสมอเสมอ การที่เรามาปฏิบัติธรรมเจริญสติมีการรู้เท่าทัน จึงเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องตามหลักทางพระพุทธศาสนาหรือว่าตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า และไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็จะ นั่งหลับตาแล้วรู้ขึ้นมาเอง ไม่ใช่ของเป็นเช่นนั้น การปฏิบัติธรรมนั้นคือการตื่นอยู่ จะหลับตาหรือลืมตาไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญว่ารู้เท่าทันอารมณ์หรือไม่ คนที่รู้ไม่เท่าไม่ทันในอารมณ์ที่มากระทบ สังเกตง่ายๆเราก็เคยประสบกันมาแล้ว เช่นเห็นสีต่างๆคือรูปที่ปรากฏทางตา เกิดความชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง เช่นเห็นสีสวยๆรูปร่างสวยๆเกิดความชอบใจเพราะไม่ระวัง ก็เกิดกามตัณหาความทะยานอยากได้ในรูปสวยนั้น ครั้นเห็นรูปไม่สวยเห็นสีไม่สวยไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจ ก็อยากจะไปให้มันพ้นกับสิ่งเหล่านั้นซึ่งก็เป็นวิภวตัณหา มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นเผารนทางนั้นเลยก็เพราะอาศัยไม่ระวังตา ท่านจึงกล่าวไว้ว่าการสำรวมตาเป็นความดี การสำรวมตาคือว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปยึด เพียงว่าอาศัยตาอาศัยรูปเพื่อให้รู้บัญญัติ หรือ รู้บัญญัติคือสิ่งต่างๆที่บัญญัติกันเรียกไว้เป็นรูปนะรูปนั้นสีนั้นสีนั้นเท่านั้นเองเพื่อกำหนดรู้จดจำได้ง่าย ในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่านั้น เสียงก็เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นเสียงดีเราก็ยินดีชอบใจอยากได้อยากฟังเสียงนั้นอีก ถ้าเป็นเสียงไม่ดีเราก็อยากจะให้เสียงนั้นหายไปจากเรา หรือว่าไม่ให้เราได้ยินอีกต่อไป ก็ล้วนแต่ว่าเป็นตัวตัณหาคือความทะยานอยาก ทั้งอยากเอาทั้งไม่อยากเอา รวมแล้วว่า รูปก็ดีเสียงก็ดีที่มากระทบทางตาทางหูก็ก่อเกิดให้มีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะไม่ระวังทั้งนั้น ทำให้รุ่มหลง อยู่ในสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลา ในโลกนี้เขาขายเสียงเขาขายสีกัน ขายรูปร่างกันทำให้คนต้องหมดเปลืองทุรนทุรายต้องพยายามขวนขวายว่าจะต้องหาไอ้ที่รูปดีๆสีดีๆเสียงดีๆมาจนกระทั่งมีการซื้อการขายรูปสวยเสียงเพราะกันเยอะแยะ ตลับเทปเพลงที่เพราะๆก็ฟังกันไม่หวัดไม่ไหว ออกมาเท่าไหร่ก็มีคนชอบซื้อไปฟังเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นกามคุณ เป็นคุณของกาม เมื่อเกิดกามตัณหาก็ทะยานอยากในกาม ได้ในทางที่ดีๆเอาไม่ได้ ก็ขวนขวายในทางที่ร้ายๆปล้นกันบ้าง แย่งชิงกันบ้าง ถึงกับฆ่ากันตายเพราะเรื่องเหล่านี้บ้าง นี่ก็ลักษณะว่าการที่เราไม่ระวังตานั่นแหละไม่ระวังหูไม่ระวังจมูกไม่ระวังลิ้น ก็เกิดความเดือดร้อนดังนั้น เราก็ต้องรู้ธรรมชาติของ ธรรมชาติในตัวเราเองที่เราจะต้องรู้จักในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่เฉพาะที่เฉพาะถิ่น เพราะธรรมะเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ถ้าตั้งใจแล้ว มีสติรู้เท่าทันทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางใดทางหนึ่งขึ้นมาครั้งหนึ่ง ก็ชื่อว่าเราเข้าไปถึงธรรมแล้ว ในเบื้องต้น คือเข้าไปสู่ความจริงแท้ๆรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ครั้งหนึ่ง การที่เราจะเข้ารู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ก็รู้จักธรรมชาติของตัวเราเองด้วย ว่าธรรมชาติที่มีอยู่นี้ที่เป็นที่ไหลเข้าไหลออกของบรรดากิเลสตัณหา ก็ทางตานั่นแหละไม่ใช่ทางอื่น ตาอย่างหนึ่งหูอย่างหนึ่งจมูกอย่างหนึ่งลิ้นอย่างหนึ่งทางกายอย่างหนึ่งทางใจอย่างหนึ่ง ทางตาธรรมชาติ ต้องการรูปสวย เป็นที่พอใจสีสันที่สวยงามชื่นใจ นี่ว่าทางตา ธรรมชาติของตาท่านกล่าวเปรียบเทียบว่าเหมือนดังว่างู งูนี่เป็นธรรมชาติที่ว่าจะต้อง ไปอยู่ตามรูตามที่รกไม่ชอบที่แจ้ง ที่แจ้งแจ้งในงูไม่อยู่ ต้องเข้าอยู่ที่รกที่เป็นรูเป็นเลี้ยวที่ลับนั่นเอง ธรรมชาติตาก็เช่นเดียวกันก็ชอบที่ลับ ไม่ชอบที่แจ้ง ชอบดูในสิ่งที่เขาปกปิดเป็นธรรมดา ถ้าที่ไหนเขาปิดบังเอาไว้ธรรมชาติของตาก็อยากจะดูเหลือเกิน บุคคลเมื่อขาดสติควบคุมตา ก็จะปล่อยให้ตานี่พยายามสอดใส่หาสิ่งที่อยากจะดู ซึ่ง บางสิ่งก็ไม่สมควรจะดู บางที่บางแห่งเขาปิด ประตูปิดอะไรแล้วก็บอกว่าข้างในมีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเสียสตังค์บางทีงาน ภูเขาทองกรุงเทพเมื่อมีงานประจำปีก็จะมีปิดวิก มีคนโฆษณา ว่าไปดูไอ้นั่นดูไอ้นี่แต่เขาปิดเอาไว้โฆษณาคนได้ยินได้ฟังก็อยากจะดู อยากจะดูทีเดียวว่ามันอะไรกันแน่อยากจะเห็นด้วยตาตนเอง บางทีก็มีเป็ดขันลิงไข่ ก็บอกว่าอย่างนั้นปิดป้ายไว้หน้าโรงโอ้โหเห็นเป็นภาพโปสเตอร์เป็ด กำลังโก่งคอขันลิงกำลังออกไข่ ก็อยากจะดูเหลือเกินก็เก็บบาทหนึ่งก็ต้องเสียสตังค์เข้าไปดู เพราะวิสัยของตามันอยากมันเกิดตัณหาทางตา เมื่อเกิดตัณหาทางตาก็ต้องยอมเสียสตังค์ที่เขาดูหนังดูละครก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละต้องเสียสตังค์เข้าไป เมื่อเสียสตังค์เข้าไปแล้วเป็นอย่างไร เข้าไปดูเจอเป็ดตัวหนึ่งขันใบหนึ่งลิงตัวหนึ่งก็ไข่อีกใบหนึ่งเขาเขียนว่าเป็ดแล้วก็ขันลิงไข่ ถูกหลอกเข้าไปดูจนได้ จะหลอกกันทางตา ปัจจุบันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่หลอกกันทางตาให้ตาอยากจะดู มีทั้งวิดีโอมีทั้งโทรทัศน์มีทั้งอะไรนี่ก็เพื่อให้ดูนั่นเองแหละเพราะตามันชอบดูดูไอ้ที่มันปิดปิดลับลับยิ่งดีใหญ่ ก็สามารถทำให้หนังฉายได้ปิดวิกเก็บสตังค์ได้ หลายหลายอย่าง อำนาจตา เป็นดังว่างู ชอบเข้าไปที่รกรงรูเป็นประจำ ตัณหาเกิดทางตาไม่ใช่เกิดทางอื่น ทางหูเราเกิดอะไรบ้างทางหูก็เกิดตัณหาได้ เสียงต่างๆท่านเปรียบว่าหูนี่มันจระเข้ทีเดียวจระเข้นี่ปกติแล้วไม่ชอบเสียงอึกทึกคึกโครมท่านกล่าวอย่างนั้น ถ้าเสียงดังเกินไปก็จะวิ่งลงกบดานท้องน้ำทันทีไม่มีขึ้นมาธรรมชาติของจระเข้นี่ชอบกบดาน หูก็เช่นเดียวกันชอบฟังสิ่งที่เพราะเพราะ ฟังเสียงที่ดีๆถ้าเสียงไม่ดีแล้วไม่อยากฟังเสียงดังเกินไปอึกทึกคึกโครมเสียงที่ไม่เป็นที่ถูกใจหูจะไม่ยอมฟังทีเดียวแหละจะหลบหนีไป ใครมีลูกมีหลานก็จะเคยรู้ว่าเวลาเราด่าลูกด่าหลานหรือว่าสั่งสอนเอตโรลูกหลานของเราก็จะลงจากบ้านไปหรือว่าทำท่าไม่พอใจไม่อยากฟังเงียบ เดี๋ยวก็ไปให้พ้นๆเลย ธรรมชาติของหูเป็นเช่นนั้น ชอบฟังเสียงที่ดีๆ เมื่อชอบฟังเสียงที่ดีๆเพราะอำนาจของตัณหาเกิดทางหูเสียงไม่ดีไม่อยากฟังเป็นวิภวตัณหาเสียงดีอยากฟังเป็นตัวกามตัณหา นี่ลักษณะว่า หูทำให้เกิดตัณหาตัณหาเกิดที่หูคืออยากฟังนั่นเอง เขาจึงมีการบันทึกเทปเสียงเพลงอย่างนั้นเสียงเพลงอย่างนี้ขายได้ ขายได้แล้วก็ขายดีมีคนชอบใจ ซื้อกันเอาไปฟังส่วนธรรมะซึ่งเป็นเทปธรรมะนั้น เทียบไม่ติดเลยกับเสียงเพลงหรือเสียงที่สนุกสนานรื่นเริงอันเป็นเครื่องประเทืองกิเลสตัณหาเพิ่มเติมกิเลสตัณหาเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหาตั้งแต่เกิดมาแล้ว หรือตั้งแต่ยังไม่เกิดทีเดียว เพราะบุคคลจะเกิดได้ก็ต้องพร้อมด้วยกิเลสตัณหานั่นแหละจึงจะเกิดได้ถ้าหมดกิเลสแล้วก็ไม่ต้องเกิดกันละ เมื่อเกิดมาด้วยกิเลสก็แน่นอนก็ต้องอยู่กับกิเลสน้อยคนที่จะคิดลัดตัดกิเลสไป ในสภาพหูนะก็ขายได้ ขายแก่หู เพราะว่ากิเลสตัณหาเกิดขึ้น หรือเรียกกันว่าราคะความกำหนัดยินดีในรูปในเสียง และก็ในกลิ่นจมูก จมูกเป็นอย่างไร ชอบกลิ่นหอมเกลียดกลิ่นเหม็นจมูกท่านเปรียบเหมือนนกชอบอากาศบริสุทธิ์โผบินไปในท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไม่ชอบ ที่อึดอัดเช่น ในรังในหีบนกนี่เอาไปขังในหีบในรังแม้กระทั่งในกรงมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หงอยเหงาเศร้าส้อยไม่สดชื่นจมูกเช่นเดียวกันก็ชอบกลิ่นที่มันหอมหอมถ้าเจอกลิ่นเหม็นมันก็อึดอัดเหมือนนังก็นกถูกขังกรงขังอยู่ในหีบในห่อนั่นเองดีไม่ดีพานตายไปเลยจมูกก็เช่นเดียวกันต้องอาศัยอากาศเป็นไป ถ้าไม่มีอากาศจมูกก็หมดความหมาย เหมือนดังว่านกไม่มีห่วงนภาอากาศมันก็เป็นไปไม่ได้ ต้องอาศัยอากาศเป็นไปอยู่ จมูกท่านจึงเปรียบว่าเหมือนนกโผบินไปและจมูกนี้ชอบกลิ่นหอมบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าไม่มีกลิ่นหอมจมูกก็ชอบ อากาศที่มันเป็นโอโซนบางทีนี่ไปเที่ยวชายทะเลบางแสนพัทยาหัวหินหรือว่าตามป่าตามเขาไปทัศนศึกษาเพื่อแสวงหาอากาศที่บริสุทธิ์ไปในตัวด้วย ได้พบได้เห็นสิ่งที่แปลกๆด้วย บุคคลที่ทำงานคร่ำเคร่งอยู่ในเมืองอากาศเป็นพิษยังดิ้นรนขวนขวายไปทัวร์ที่นั่นทัวร์ที่นี่ก็เพราะอาศัยว่าจมูกอย่างหนึ่งแหละมันชอบอย่างนั้นชอบไปในอากาศดีๆจนกระทั่งแม้กระทั่งของที่เขาออกมาขายนี่ถ้ามีกลิ่นหอมนะดมแล้วสะอาดอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วโอ้คนชอบซื้อกันยกใหญ่ บางสิ่งบางอย่างนี้ น้ำอบน้ำหอมขวดแพงๆก็ขวนขวายหาเงินซื้อกันเพราะว่าชอบกลิ่นหอมว่าตัณหาเกิดทางจมูกได้ เปรียบเหมือนว่านก ยินดีในการโผบินไปในอากาศ มีอากาศเป็นเครื่องเป็นไปจมูกก็ต้องอาศัยอากาศที่บริสุทธิ์ จมูกอาศัยอากาศจึงได้เจอกลิ่น นี่ธรรมชาติที่จมูก ทำให้เกิดความยินดีและยินร้ายได้ ธรรมชาติของลิ้นเหมือนดังว่าสุนัขอยู่ใต้ถุนบ้าน คือหมาใต้ถุนบ้านนั่นแหละ อะไรมันตกลงไปมันก็คงคอยเลียคอยริมต้องชิมมันทุกอย่าง ธรรมชาติลิ้นก็ทำให้เกิดทุกข์เพราะมันเกิดกิเลสตัณหาเหมือนหมาอยู่ใต้ถุนทุรนทุรายอะไรมันร่วงลงไปต้องไปลิ้มไปเลียไปรองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะกินอยู่ร่ำไป ลิ้นนี่เช่นเดียวกันที่ไหนเขามีอะไรชวนชิมชวนอะไรที่ไหนก็อยากจะไปทั่วไปนั่นแหละ อยากจะไปริมไปลอง แล้วก็ขวนขวายแสวงหาบางทีตายเพราะลิ้นก็มากมาย กินข้าวที่บ้านไม่ได้ต้องเดินทางไปหากินที่มันไกลๆที่เขาโฆษณาสุดท้ายรถไปประสานงาก็เลยไม่ต้องได้กินอะไร คือตายไปซะก่อนหรือบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลไป เพียงว่าอยู่กับบ้านก็กินข้าวได้มีอาหารบริโภคเลี้ยงชีวิตแต่มันชอบติดในรสชาติของอาหารที่ไหนก็โฆษณาเชิญชวนว่ารสเด็ดอย่างนั้นอย่างนั้นชวนชิมอย่างนี้อย่างนี้ก็ขวนขวายไป อยากจะกินอย่างนั้นบ้างอยากจะรู้รสอย่างนั้นบ้างนี่แหละทำให้เกิดทุกข์ต้องขวนขวายแสวงหา กิเลสตัณหามันก็เกิดทางลิ้นได้ เปรียบเหมือนหมาใต้ถุนบ้านมันอยากทะยานอยู่ในรสอาหารที่ตกไปได้ได้ถุนตลอดเวลาอะไรตกลงมากินได้หรือไม่ได้ขอเลียทีหนึ่งก่อนเป็นดีนี่ธรรมชาติของลิ้น ธรรมชาติของกายสัมผัสทั้งหลายท่านกล่าวว่าเหมือนหมาจิ้งจอกแทะกระดูก หมาจิ้งจอกแทะกระดูกอยู่ในป่าช้ากระดูกมันไม่มีเนื้อมีหนังอะไรแล้วแทะแล้วก็กลืนน้ำลายตัวเองการสัมผัสทางกายที่ดีๆที่เราชอบใจแล้วก็หลงดีใจยินดีโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเหมือนหมาแทะกระดูกกลืนน้ำลายนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ผู้ปฏิบัติธรรมก็คงจะพอเข้าใจอยู่ บางทีต้องห่มผ้าดีๆผ้าสารูแต่ถ้าเป็นพระผ้าผ้าสารูเนื้อหยาบๆห่มแล้วไม่ค่อยได้ไม่ถูกอัธยาศัยต้องพวกผ้าแพรผ้าไหมสัมผัสทางกายดีแหมบางทีก็แสวงหาบางทีต้องสั่งตรงมาจากนอกก็มีบางทีต้องสั่งทอสั่งตัดเป็นพิเศษนี่ก็ล้วนแต่ว่าพวกหมาจิ้งจอกแทะกระดูกทั้งนั้น อยากจะนุ่งจะห่มไอ้ที่มันดีๆสัมผัสดีๆเนื้อผ้าดีๆแม้สัมผัสทางอื่น ทางกายซึ่งเป็นการสัมผัสที่นุ่มนวลที่ดีแก่กายของเราเกิดความสบายกายอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันก็เหมือนหมาแทะกระดูกเช่นเดียวกันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ท่านจึงกล่าวว่าความทะยานอยากหรือว่ากิเลสตัณหาก็เกิดทางกายทำให้เดี๋ยวนี้ก็โฆษณาไอ้อย่างนั้นแม้กระทั่งกระดาษชำระก็ยังโฆษณาว่าสัมผัสนุ่มนวลอย่างนั้นคนจะได้ชอบซื้อเพราะคนมันชอบนุ่มๆอยู่แล้วมนุษย์ทั้งหลายไม่ชอบไอ้ที่มันแข็งกระด้าง ที่มากระทบทางกาย อากาศร้อนเกินไปเขาก็โฆษณาขาย air condition เออว่าทำแล้วเย็นปรับระดับได้ใช้รีโมทคอนโทรลอะไรสารพัดอย่าง เหล่านี้ ก็เป็นเครื่องแสดงว่าเขาขายกิเลสตัณหา ทำให้เกิดกิเลสตัณหานี่ทางกายมีเยอะให้ท่านผู้ปฏิบัติธรรมพิจารณาดูเอา ว่าเป็นอย่างนั้นทางนั้นแหละ ส่วนทางใจท่านเปรียบดังว่า เหมือนวานรคือลิงไม่หยุดนิ่งอยู่ได้ใจของคนเราเกิดมาไม่ว่าเป็นคนไหนๆจะเป็นคนจีนคนไทยแขกฝรั่ง ก็ต้องมีการคิดนึกเรื่องราวต่างๆมากมาย จับ สิ่งโน้นปล่อยสิ่งนี้คิดไปเรื่อยๆมีเรื่องนึกเรื่องคิดตลอดเวลาเว้นไว้แต่วันหลับก็หยุดไปเท่านั้นเอง แต่ถ้ายังตื่นอยู่แล้วต้องคิดอยู่เรื่อยธรรมชาติจิตใจของเราเหมือนหัวลิง จับให้นิ่งได้ยาก บางทีหลับแล้วยัง ดันฝันต่อไปอีกด้วยคิดดูสิว่าใจเรานี้ไม่ใช่อยู่นิ่งง่ายๆเหมือนลิงนั่นเองเมื่อธรรมชาติในกายของเราในใจของเราปรากฏอยู่ว่าเหมือนดังว่างูบ้างเหมือนดังจระเข้เหมือนดังนก เหมือนดังกับว่าสุนัขใต้ถุนบ้านบ้างสุนัขจิ้งจอกแทะกระดูกในป่าช้าบ้างเหมือนดังว่าลิงบ้างแล้วคิดดูเถิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ดึงดึงเราไปในทางที่ต่ำทั้งนั้น พยายามดึงเราไป เมื่อธรรมชาติในกายของเรานี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นสิ่งที่ต้องสังวรระวังไว้ตลอดเวลา ถ้าไม่ระวังเมื่อไหร่ ลิงก็จะดึงขึ้นต้นไม้กระโดดโลดเต้น สุนัขจิ้งจอกก็จะลากเข้าป่าช้าไปแทะกระดูกสุนัขบ้านก็จะพาเข้าได้ถุนเที่ยวไปลิ้มลองสิ่งต่างๆที่ตกหล่น นกก็จะพาบินขึ้นอากาศ จระเข้ก็จะพาลงน้ำกบดาน งูก็จะพาเข้ารกลงรูไป ถ้าระวังเอาไว้ไม่ให้กิเลสตัณหาก็ครอบงำราคะก็ไม่เกิดความกำหนัดยินดีไม่เกิด เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสชาติต่างๆก็ดีสัมผัสทางกายก็ดี เป็นสิ่งที่มีมูลค่ามีราคา เสียงเพราะก็ราคาแพงรูปสวยก็ราคาแพง กลิ่นหอมก็ราคาแพงรสอร่อยก็ราคาแพงสัมผัสสัมผัสทางกายที่ดีๆก็ราคาแพง ไอ้คำว่าราคาก็คือราคะนั่นเอง ค่าของมันน่ะเรียกว่าราคะค่าแห่งความยินดี เรียกภาษาเราเราว่าราคาค่าแห่งความยินดีซึ่งเกิดจากกิเลสตัณหา ก็เป็นนั้นว่าเราอยู่ในโลกนี้หมกอยู่ในกิเลสตัณหาเท่านั้น กิเลสตัณหาครอบงำอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หลุดพ้นไปได้เลย วันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็มุ่งมั่นอยู่แต่เรื่องกิเลสตัณหาไม่ได้สละ ไม่ได้ลัดไม่ได้ตัดมันลงมีแต่เพิ่มมากขึ้น ทั้งทั้งนี้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็มีบอกไว้ สั่งสอนไว้แล้วแสดงไว้ดีแล้วแต่เราก็ไม่ค่อยจะได้ทำกันคิดว่าปฏิบัติธรรมมันต้องไปเข้าถ้ำเข้าป่าเข้าเขาที่ไหนหรือต้องไปเข้าห้องกรรมฐานเข้าใจไปโน่น ความจริงเดี๋ยวนี้ขณะนี้เราฟังธรรมะอยู่ก็เริ่มปฏิบัติธรรมหรือว่ารู้สึกเท่าทันได้แล้วเพราะการปฏิบัติธรรมก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองไม่ใช่อยู่ที่อื่น เคยมีการสำรวมระวังท่านกล่าวว่าจักขุสังวโรสาธุการสำรวมตาดีโสตสังวโรสาธุการสำรวมหูไว้ก็เป็นความดี คานะสังวโรสาธุสำรวมจมูกไว้ยิ่งดีชิวหาสังวโรสาธุการสำรวมลิ้นเป็นความดีกายสังวโรสาธุการสำรวมกายเป็นความดีชิวหาสังวโรสาธุการสำรวมลิ้นเป็นความดีกายสังวโรสาธุ การสำรวมกายเป็นความดีวาจาสังวโรสาธุการสำรวมวาจาก็เป็นความดีมโนสังวโรสาธุการสำรวมใจเป็นความดี สัพพัทธสังวโรสัพพทุกขังปมุจจติ เมื่อผู้ใดสำรวมในที่ทั้งปวง ย่อมจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นี่ สุภาษิตที่แสดงมานี้ก็ชี้เห็นชัดว่าการจะพ้นทุกข์ได้เกิดจากการสำรวมระวังคือมีสติรู้เท่าทันที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลานั่นเองจะทำอะไรอะไรก็รู้เท่าทันเอาไว้ตลอดเวลาไม่เผลอไม่หลงไม่ลืม ก็ขอให้ท่านพูดตั้งใจสนใจในการปฏิบัติธรรมจงมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ บ่มนิสัยตนเองไว้เพื่อให้รู้แจ้งความจริงตลอดไป ก็ได้โอกาสนี้ธรรมะประกอบการปฏิบัติเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มีความเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรม คือการเข้าไปรู้เท่าทันอารมณ์ ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ให้ทันเข้าไว้อย่าเผลออย่าหลงอย่าลืม ในภาคนี้ช่วงนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ท่านผู้ปฏิบัติธรรมจงมีความสุขความเจริญตั้งมั่นอยู่ในธรรมมีสติรู้เท่าทันอารมณ์อยู่ตลอด มีสัมปชัญญะรู้ทั่วถึงอารมณ์อยู่ตลอดมีความเพียรมีความเพียรเพ่งในอารมณ์ที่เกิดเฉพาะหน้าตลอดและเราจะได้รอดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ตลอดกาล